สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับใน FIFA Online นะครับ ใครที่พบปัญหานะครับ fail to update XIGNCODE มันบอกว่า XIGNCODE ไม่อัปเดตนะครับ เปิดไม่ได้ครับ วิธีแก้ครับ เข้าไปที่ Program Files นะครับ เข้าไปหาครับ Garena FIFA Online 3 ไทยนะครับ เสร็จแล้วคลิกเข้าไปที่Game Data ครับ แล้วก็แอปพลิเคชัน FIFA Online TH ไปที่ XIGNCODE นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็กดดับเบิลคลิกที่ XM EXE นะครับ แล้วก็เปิดเกมตามปกติ เคล็ดลับนะครับในระหว่างเปิดก็ดับเบิลคลิกที่ XM ต่อนะครับ คลิกสัก 2-3 ทีครับ แล้วก็รอเกมรัน เกมก็จะไม่เด้งอีกครับ สามารถเข้า FIFA Online ได้ตามปกติ ต้องรอดูนะครับแป๊บหนึ่ง มาแล้วครับ สามารถเข้าได้ตามปกติ แก้ปัญหา XIGNCODE ไม่ เพราะอัพ patch ใหม่ครับ XIGNCODE มันไม่ยอม บางทีมันไม่ยอมเด้ง เข้าไม่ได้ครับนะครับ เข้าปกติ FIFA Online ครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ